ครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับนะครับสู่ช่องดลด่านขุนทดพระเครื่องนะครับ วันนี้ผมก็จะมีวัตถุมงคลนะครับของหลวงพ่อทองสุทธสีโลวัดบ้านไร่นะครับ มาแบ่งปันให้บูชานะครับ ก็จะเป็นหนุมานนะครับ หล่อลอยองค์นะครับ รุ่นมนต์ประการนะครับ ปี2565นะครับ เป็นปีนี้นะครับ วัตถุมงคลรุ่นนี้นะครับ ก็จะสร้างด้วยกันนะครับ มีทุกเนื้อนะครับ แต่ที่ต่อหน้าท่านที่ผมให้แบบ มาแบ่งปันให้บูชานะครับ ก็จะเป็นเนื้อทองแดงผิวไฟนะครับ ก็อยู่ในกล่องกำมะหยี่สีเขียวนะครับตรงสีทองนะครับ วัตถุมงคลรุ่นนี้นะครับ ก็จะปลุกเสกด้วยกันนะครับ ทั้งหมด4วาระด้วยกันนะครับ ถ้าจะรวม วิธีเททองนะครับหลวงพ่อทองได้ไปอธิษฐานจิตนะครับ วันนั้นก็จะเป็นวาระที่5นะครับ วาระที่3นะครับ หลวงพ่อทองก็ได้อธิษฐานจิต ส่วนวาระที่4นะครับ ก็ จะเป็นวาระพิเศษนะครับ โดยอาจารย์เพียงรวิทย์นะครับ เป็นศิษย์เอกนะครับของหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่นะครับ เป็นฆราวาสจอมขมังเวทนะครับ แห่งสำนักเขาอ้อนะครับ ท่านนะครับส่งมอบผงพายกุมารนะครับ เพื่อบรรจุในหนุมานทุกตนนะครับ เรามาชมนะครับที่ตัวกล่องนะครับ ก็เป็นกล่องกำมะหยี่สีเขียวตรงสีทองนะครับ เขียนว่ามนต์พระกาฬนะ หนุมานมนต์พระกาฬนะครับ เป็นยันอักขระนะครับ แล้วก็จะเขียนหลวงพ่อทองสุทธสีโลครับ วัดบ้านไร่จังหวัดนครราชสีมานะครับ 2565 นะครับ หนุมานนี้ครับก็จะได้ต้นแบบมาจากหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่นะครับ ของหลวงปู่ทิมก็ราคาก็เป็นหลักแสนไปแล้วนะครับ ก็ถือเป็นวัตถุมงคลนะครับ ที่อีกรุ่นหนึ่งนะครับ ที่รวมมวลสารที่เยอะที่สุดนะครับ ที่น่าเก็บน่าสะสมอีกรุ่นหนึ่งนะครับ หล่อได้สวยงามคมชัดมากนะครับ หนุมานนะครับก็จะพุทธคุณนะครับทางด้านแคล้วคลาดปลอดภัยนะครับคงกระพันชาตรีและเมตตามหานิยมนะครับ ก็ถือว่าครบนะครับ แล้วก็มีผงพายกุมารอุดอีกทุกองค์ก็ถือว่าเป็นรุ่นที่น่าเก็บน่าสะสมนะครับ ขนาดองค์นะครับก็ขนาดประมาณ3 เซนติเมตรนะครับ เป็นรุ่นที่ครบเครื่องนะครับ ได้ทุกอย่างนะครับ ข้างล่างใต้ฐานนะครับ ก็จะรันหมายเลขทุกองค์นะครับ ก็จะมีโค้ดนะครับทอทหารนะครับ เป็นชื่อหลวงพ่อทองนะครับ เป็นทอทหารชื่อย่อหลวงพ่อทองนะครับ แล้วก็จะอุดผงพายกุมารนะครับ ถือว่าพุทธคุณนี่ครบครันนะครับ แล้วก็หลวงพ่อทองครับท่านทรง เมตตาอาจารย์อักขระให้อีกนะครับ เพื่อเพิ่มความขลังนะครับ ท่านใดที่บูชานะครับจองนะครับ ก็จะไม่ได้รอยจารนะครับเพื่อหลวงพ่อทองท่านจารให้ภายหลังนะครับ ถือเป็นวัตถุมงคลอีกรุ่นหนึ่งนะครับ ที่น่าเก็บน่าสะสมนะครับ มวลสารเยอะนะครับ พุทธคุณครบนะครับ ครบเครื่องสวยงามนะครับ ผมก็จะมาเปิดนะครับในแบ่งปันนะครับ เพียงองค์ละ 250 บาทนะครับ ก็จะมีค่าจัดส่งเหมาๆนะครับ ครั้งละ 50 บาทนะครับ ก็จะมีทั้งเก็บเงินปลายทางและโอนเลยนะครับ ผมก็จะทิ้งนะครับช่องทางการติดต่อนะครับ ไว้ข้างล่างของคลิปนะครับ ก็จะมีทาง ID LINE นะครับเพจนะครับ หรือจะเป็นเบอร์โทรนะครับที่จะสะดวกช่องทางไหนก็สามารถทักทายเข้ามาได้นะครับ สุดท้ายนี้นะครับ ผมก็กล่าวคำว่าสวัสดีนะครับ ฝากติดตามช่อง YouTube ฝากติดตามเพจผมด้วยนะครับ มีเรื่องใหม่ๆที่น่าสนใจน่าเก็บน่าสะสมจะเอามาแบ่งปันให้บูชาอีกนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ